สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกและผู้ที่ติดตามทุกๆท่านนะครับ กับช่องหมูบินไรเดอร์นะครับ วันนี้เราก็จะนำพาเพื่อนๆกลับไปที่ศูนย์โมโตสแควร์สาขาถนนพระยาสุเรนทร์นะครับ เพื่อที่จะนำเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่ที่เราค้างเอกสารอยู่นะครับ แล้วก็จะถือโอกาสนำรถเข้าไป run-in 1,000 กิโลนะครับ หลังจากที่รับเจ้า Zontes 350e มาได้ 3 วันนะครับ ก็เลขไมล์ขึ้นที่ 800 กิโลแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้ากรุงเทพอีก 200 กว่ากิโลก็น่าจะครบ run-in 1,000 กิโลพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า run-in 1,000 กิโลจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างกับเจ้า Zontes 350e นะครับ ก็ <coughs> เข้า search ดูในเน็ต ถ้าไม่เข้าไป service ที่ศูนย์หนองจอกก็เป็นที่สปีดที่ฉะเชิงเทรานะครับ เพราะว่า search ดูในเน็ตก็มีหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ใช้ศูนย์เดียวกับแลมเบต้า วันนี้ก็จะ connect โทรศัพท์กับระบบของ Zontes 350e เพื่อที่จะนำทางเป็นแผนที่ที่หน้าจอนะครับ วันนี้จะลองใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่งก็คือไปทางแปดริ้ว แล้วก็เข้าเส้นแถวแถวลาดกระบังนะครับ ว่าจะไปทะลุเพื่อที่จะไปถนนรามอินทราก็ลองดูนะครับ ลองมุดในกรุงเทพดู ก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางได้สะดวกหรือคล่องแคล่วอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาลองเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับ กับเจ้า Zontes 350e run-in 3 วัน 1,000 กิโลไปกันเลยนะครับ เตรียมตัว และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อใช้โทรศัพท์ connect กับแผนที่แล้ว สัญญาณเน็ตไม่ดีก็เลยทำให้ใช้เส้นทางผิดนะครับ ก็หลงขึ้นมาในมอเตอร์เวย์นะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้เราก็จะกลับก็กลับไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องหาวิธีวิ่งไปเพื่อที่จะหาทางออกให้ได้ ต้องขอโทษทางด่วนพิเศษมอเตอร์เวย์แล้วก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่วิ่งแอบๆตามหลังรถบรรทุกไป เพื่อให้ไปหาทางออกให้ได้นะครับ นี่แหละคือการที่เราไม่รู้เส้นทางด้วยนะครับ ต้องอาศัย GPS บางทีสัญญาณเน็ต สัญญาณ Wi-Fi อะไรไม่ดีก็ทำให้เราคลาดเคลื่อน เพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานที่จริง ความจริงต้องรู้เส้นทางไว้บ้างด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ตั้งการนำทางโดยรถยนต์นะไม่ได้ตั้งการนำทางโดยมอเตอร์ไซค์นะครับ คงจะไปกดการนำทางโดยรถยนต์ ก็เลยแผนที่ก็เลยส่งขึ้นมาบนมอเตอร์เวย์นะครับ และแล้วเราก็ไปได้ทางออกนะครับ ตรงช่วงที่เลี้ยวเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราก็วนออกมาจากสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ก็เป็นโชคดีไปนะครับที่เรารอดมาได้ คราวหน้าก็ต้องระมัดระวังและดูให้ดีนะครับ กับการใช้แผนที่นำทาง หลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคความวุ่นวายและการจราจรที่แออัด และเอาเอกสารไปให้กับโมโตสแควร์สาขาพญาสุรินทร์เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เดินทางเส้นมีนบุรีหนองจอกมุ่งหน้าสู่ ฉะเชิงเทราเพื่อเอารถไปเข้าศูนย์ที่สปีดไรเดอร์นะครับ
รถมา service เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง run-in ครับ ฮะ ครับ Zontes 350E ตรงไปตรงไหนครับ มันยังไม่ถึงหรอกแต่ พอดีบ้านอยู่ไกลสระแก้วก็เลยมันผ่านผมโทรมาตะกี้ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพ อ๋อตรง service นู่นนะ ไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาให้มาน่าจะเป็นที่ต้องใช้มั้ง ครับ รันอิน 1,000 โล กับ Zontes 350E อันนี้ใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตรครับรถเนี่ย
ตัวนี้ 1.75
1.75 อ๋อเกือบ2
ครับผม
ลิตร
ก็เดี๋ยวแบบก็แบบ
รันอิน1,000 โล ก็มีน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่มันเครื่อง
มันเครื่องกรอง
วัดเลือดท้าย
เฟืองท้ายอ๋ออยู่ในรันอิน1,000 โลหมดเลย
ใช่
มันยังไม่ถึงหรอกแต่ผมขี้เกียจกลับมาอีก เพราะมัน900 กว่าแล้วก็เลย
เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
เพราะเราเปลี่ยนก่อนก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ยิ่งดูแลดีเพราะว่าต้องให้ถึงระยะอยู่ที่ความพอใจของเราเลยบางทีว่าต้อง 3,000 โลหรือ 4,000 โลตามระยะอยู่ที่เราใช้งานมากกว่าถ้าเราใช้งานหนักเราควรที่จะเปลี่ยนไว้
ใช่อันนี้เปลี่ยนมันเครื่องอีกทีตัวไหนครับ
อันนี้มัน1,000 โลแล้วก็จะเป็น 4,000
อ๋อ 4,000
ครับ แรง
ผมดูในคลิปนะมัน ที่อะไรนะ160บวก170ผมวิ่งแทบตายก็ยังไม่ถึง160 หรือเป็นเพราะว่ายังไม่ run-in เกี่ยวไหม เออ ได้150หน่อยๆ156 157
เดี๋ยว
ตะกี้ก็เลยเมื่อเช้านี้ก็เลยขึ้นมอเตอร์เวย์ซะ วิ่งมอเตอร์เวย์ไปจนถึงไอ้สนามบินสุวรรณภูมิ <laughs> อยู่หลังรถ10 ล้ออย่างเดียว หาทางออก
แอบอย่างเดียว
แอบอย่างเดียว
สำหรับรายละเอียดของการเข้ารันอิน 1,000 กิโลในการเช็คระยะของเจ้า Zontes 350E ก็จะแปะรายละเอียดไว้ให้ดังที่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดหยุดดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับ กับสถานบริการแลมเบตต้าและก็ Zontes ทั่วประเทศนะครับ ส่วนสถานที่แห่งนี้ที่ผมได้เข้ามาใช้บริการก็คือ Speed Rider ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทางสถานที่ด้วยนะครับ เข้าเช็คระยะในครั้งต่อไปในระยะ 4,000 กิโลเมตรนะครับ ก็พยายามดูแลรักษาหมั่นตรวจเช็คระยะเพื่อการยืดอายุในการใช้งานของยานพาหนะของเรานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เราใช้เบอร์อะไรครับน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องใช้เป็น80 90น้ำมันเครื่องเขา
อ๋อ
ถ้าน้ำมันเครื่องเป็น10 10 10ครับผมนี่น้ำมันเครื่องใช้เป็นตัวนี้
เฟืองท้าย80 90ครับผม น้ำมันเครื่อง10 W 40
ฝากกดติดตามช่องหมูบินไรเดอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ